สวัสดีครับ เรียนท่านคณะกรรมการการคัดเลือกเยาวชนดีเด่นที่เคารพทุกท่าน กับผมเด็กชายธนวิน สวัสดิมงคลรัตน์ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านน้ำอ้อม เป็นบุตรชายคนเดียวของครอบครัว บิดา นายธนพล สวัสดิมงคลรัตน์ ได้เสียชีวิตแล้ว และมารดานางสาวลำไบ ศรีฐาน ประกอบอาชีพแม่บ้าน ทำงานที่กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันผมอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 81 หมู่ 9 บ้านน้ำอ้อม ตำบลน้ำอ้อม อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร มีสมาชิกในครอบครัว 5 คน คือ ยาย น้า ลุง น้อง และผม เหตุผลที่เข้าร่วมรับการสมัครครั้งนี้ เนื่องจากกระผมเป็นผู้มีจิตอาสา ช่วยเหลืองานต่างๆ ของโรงเรียน ชุมชน บำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม โดยร่วมกับนักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำอ้อม กวาดลานวัดชัยชนะ เก็บขยะภายในโรงเรียน และในชุมชน ในด้านคุณธรรมจริยธรรม ผมได้ช่วยเหลืองานภายในโรงเรียน ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียน เป็นช่างภาพประจำโรงเรียน และมีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดา มารดา และผู้ปกครอง ด้วยการช่วยเหลือบิดาในช่วงที่ไม่สบาย รวมถึงการแบ่งเบาภาระภายในบ้านอีกด้วย ด้านความรู้ความสามารถ ผมมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการเรียน เป็นนักกีฬา และเป็นตัวแทนโรงเรียนไปร่วมแข่งขันกิจกรรมวิชาการต่างๆ เช่น การแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ ในระดับจังหวัด ได้รับรางวัลเหรียญทอง และเป็นตัวแทนไปแข่งขันกิจกรรมสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ระดับชาติที่จังหวัดร้อยเอ็ด ในส่วนของการเป็นตัวอย่างที่ดี และสร้างเครือข่ายขยายผลองค์ความรู้ความสามารถนั้น ผมเป็นผู้ตั้งใจเรียน มีผลการเรียนดี เป็นแบบอย่างให้แก่บุคคลอื่นได้ เข้าร่วมและเป็นคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำอ้อม นอกจากนี้ยังได้มีโอกาสเข้าร่วมอบรมสภาเด็กและเยาวชนตำบลน้ำอ้อม อบรมลูกเสือต่อต้านยาเสพติด อบรมโครงการ To Be Number One เป็นนักกีฬาฟุตบอลโรงเรียน และเป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 1 เข้าแข่งขันการสร้างสรรค์เกมจากคอมพิวเตอร์ ระดับ ม.1 ถึง ม.3 ในงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 70 ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับรางวัลระดับชาติ เหรียญเงิน งานอดิเรก ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ด้วยการซ้อมกีฬา เตะฟุตบอล เตะตะกร้อ ฟังเพลง กระผมขอขอบคุณและจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ